ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกเราสองคนก็ได้พูดถึงเรื่องราวของคุณสมบัติในการยับยั้งการสร้างร่างแหหลอดเลือดใหม่ของสารสกัดกระดูกอ่อนปลาฉลามในการร่วมบำบัดโรคที่มีการสร้างกลุ่มร่างแหหลอดเลือดฝอยซึ่งมีตั้งแต่โรคมะเร็งโรคสะเก็ดเงินโรคจอประสาทเสื่อมเนื่องจากเป็นเบาหวานโรคต้อหินชนิดที่มีการสร้างร่างแหหลอดเลือดฝอยใหม่ขึ้นมาร่วมนะคะโรคข้อกระดูกอักเสบโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โอ้โหมันเยอะมากเลยนะคะโรคที่มีการอักเสบต่างๆตามหัวข้อ วันนี้ที่เรามีนะคะคือมหัศจรรย์กระดูกอ่อนปลาฉลามตอนสะเก็ดเงิน เขาสามารถช่วยได้เนี่ยนะคะเมื่อก่อนเบรกเราได้พูดไปแล้วดร.ยุ้ยบอกว่ายังมีสารอาหารอื่นๆอีกที่ สามารถแนะนำให้คนที่มีปัญหาสะเก็ดเงินใช้ร่วมกับสารสกัดข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามได้อีกนะคะเรามาฟังกันค่ะว่าสารนั้นคืออะไรบ้างดร.ยุ้ยคะ
น้ำมันปลา
น้ำมันปลาค่ะ
ใช่ น้ำมันปลามีฤทธิ์ต้านอักเสบค่ะ ซึ่งสะเก็ดเงินเองเป็นโรคที่มีอาการอักเสบร่วม น้ำมันปลามีงานวิจัยในการนำมาร่วมรักษาโรคผิวหนัง ผื่นแพ้หลายชนิด รวมทั้งงานวิจัยตรงๆเลยค่ะในการรักษาโรคสะเก็ดเงิน ร่วมกับการรักษาในแพทย์แผนปัจจุบันร่วมด้วย มีอยู่หลายฉบับมากค่ะ ก็ทางวงการชะลอวัยเราพบว่าน้ำมันปลามีแนวโน้มที่จะให้ผลดีในการรักษาร่วมทำให้ผู้ที่เป็นสะเก็ดเงินมีอาการดีขึ้น ทั้งในเรื่องความรุนแรงของอาการที่เป็นและระยะเวลาในการหาย
ค่ะ
เนี่ย
แล้วอย่างของไทยทำอะคะของไทยทำเรามีน้ำมันปลาอยู่2สูตรค่ะคือที่มี DHA สูงและที่มี EPA สูงดร.ยุ้ยจะแนะนำตัวไหนคะ
ยุแนะนำสูตรที่มี EPA สูงค่ะ ในขณะที่ DHA เนี่ยให้ผลโดดเด่นในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดสมอง แล้วก็เรื่องของการปรับสมดุลไตรกลีเซอไรด์อย่างเงี้ย EPA จะให้ผลโดดเด่นในเรื่องของการระงับการอักเสบค่ะ แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนเนี่ย DHA กับ EPA เราจะเจอร่วมกันอยู่แล้วในธรรมชาตินะคะ เพียงแต่ว่าในสูตรที่มี EPA สูงก็จะมี EPA อยู่ 40% DHA 25% เป็นสูตรชื่อ Fisher EPA ค่ะของไทยทำ
ค่ะน้ำมันปลาสูตร Fisher EPA นะคะ
ค่ะ
Fisher EPA ตัวนี้นี่เป็นตัวเลือกที่คุณยุ้ยแนะนำนะคะว่าสามารถร่วมในเรื่องของการบำบัดสะเก็ดเงินได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าผิวหนังที่เป็นสะเก็ดเงิน มีความอักเสบร่วมด้วย อย่างของไทยทำได้บรรจุแคปซูลละ 1,000 มิลลิกรัมค่ะ คุณยุ้ยแนะนำน้ำมันปลา วันละกี่มิลลิกรัมดีคะในกรณีของโรคสะเก็ดเงินคะ
ยุ้ยแนะนำ2,000 มิลลิกรัมค่ะก็คือ 2 แคปซูลต่อวัน เพราะว่าได้ทั้งเรื่องราวของสะเก็ดเงินขณะเดียวกันก็ลดอาการอักเสบทั่วร่างกาย แล้วก็การคำนวณปริมาณของ 2,000 มิลลิกรัม ซึ่งไทยทำมี 65% นะคะหรือ 650 มิลลิกรัมต่อเม็ดเนี่ยมันจะเป็นขนาดรับประทานในเรื่องของการปรับสมดุลคอเลสเตอรอลได้ด้วย ช่วยละลายลิ่มเลือดได้ลดโอกาสเกิดหลอดเลือดอุดตันได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกปรับสมดุลไขมันในเลือดได้ ก็เลยเอาตัวนี้มาคำนวณเป็นขนาด
นอกเหนือจากสารสกัดข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลาม แล้วก็น้ำมันปลาที่มี EPA สูงที่ดร.ยุ้ยแนะนำเนี่ยนะคะยังมีสารที่ ดร.ยุ้ยแนะนำอีกหนึ่งชนิดค่ะเป็นสารอาหารอะไรคะดร.คะ
และธาตุสังกะสี
ซิงค์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ในสูตรที่ชื่อว่า Zinc Plus ของไทยทำเดิมเนี่ยสูตรนี้ตั้งขึ้นมาเป็นสูตรบำรุง ผิวผมเล็บ แล้วก็ลดการเกิดสิวค่ะ สูตรนี้ Zinc Plus มาขายดีมากในช่วงโรคระบาด 3 ปีที่ผ่านมา เพราะว่า ในทางการแพทย์แล้วเนี่ยสังกะสีมีความสำคัญกับระบบภูมิต้านทานอย่างมากค่ะสำหรับตัวสะเก็ดเงินเองเนี่ยและธาตุสังกะสีมีงานวิจัยเพราะว่าในคนไข้สะเก็ดเงินเนี่ยเวลาเราเจาะเลือด วัดระดับเราจะพบว่าระดับสังกะสีเนี่ยลดลงอย่างมากผิดปกติค่ะแล้วก็มีงานวิจัยอีกหลายชิ้นที่เอาสังกะสีมารักษาร่วมในการรักษาสะเก็ดเงินพบว่าได้ผลดีอย่างมากด้วย
อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะแล้วก็ที่คุณยุ้ยพูดมานี่มันหลายเด้งมากเลยนะคะที่เราจะได้เนี่ยนะคะกระตุ้นภูมิผมสวยลดผมร่วงและยังร่วมบำบัด โรคสะเก็ดเงินได้ด้วยนะคะแต่ตอนนี้ พี่ไม่ลืมหรอกตอนต้นรายการดร.ยุ้ยบอกว่ามียาตัวหนึ่งที่สามารถนำมาทา ร่วมการรักษาสะเก็ดเงินได้แล้วก็สามารถหาซื้อตามร้านขายยาได้นั่นคืออะไรคะ
พูดจริงๆเลยยุ้ยแนะนำยาตัวนี้ค่ะในการรักษาสะเก็ดเงินร่วมกับสารอาหารมาตั้งแต่ยุ้ยเรียนหนังสืออยู่ที่อเมริกาแล้วมีเพื่อนเกิดเป็นสะเก็ดเงินแล้วถ้าเกิดเราจะไปรักษากับแพทย์อ่ะก็จะต้องผ่านอินชัวรันซ์แล้วแบบเพื่อนญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยมั่นใจในภาษาอังกฤษเราก็เลยค้นค่ะเพื่อรักษาเพื่อน <laughs> ก็ไปเจอว่ามีคุณหมอชาวอิตาลีค่ะชื่อนายแพทย์ตูริโอ ชิโมชินีค่ะท่านคิดไม่เหมือนคนอื่นท่านมีทฤษฎีของท่านว่าสะเก็ดเงินคือเชื้อราชนิดหนึ่งท่านก็เลยแนะนำให้ทาโพวิโดนไอโอดีนหรือให้ทาทิงเจอร์ไอโอดีนค่ะสำหรับทิงเจอร์ไอโอดีนซึ่งมันแสบท่านก็บอกว่าผิวก็จะลอกออกค่ะแล้วผิวที่ขึ้นใหม่จะเป็นผิวปกติเราอยากช่วยเพื่อนเนี่ย สารอาหารเนี่ยเราหาได้ตามร้านยาที่อเมริกาอยู่แล้วแต่ว่า ตัวประกอบสำคัญก็คือบทความของคุณหมอตูริโอนี่แหละ เราก็ทดลองทำตาม แล้วก็ได้ผลดีสามารถช่วยเพื่อนได้อย่างแบบหายขาดนะ
นี่นะคะความสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะก็อยากจะช่วยกันนะคะช่วยให้หายจนมันหายขาดได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้คุณยุ้ยพูดมาเนี่ยโพวิโดนไอโอดีนกับทิงเจอร์ไอโอดีนนะคะมันหาซื้อง่ายตามร้านขายยาทั่วไปก็เป็นเรื่องสะดวกแล้วก็ช่วยกันได้นะคะ แต่อยากถามดร.ค่ะว่างานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ มีระบุตามมาให้เราได้อ่านหรือตีพิมพ์กันบ้างไหมคะ
ถ้าเราจะ keyword คำว่า ไอโอดีนกับการรักษาสะเก็ดเงินเนี่ยเราจะเจองานวิจัยตามมาอีกหลายงานเลยค่ะเป็นการใช้ไอโอดีนในรูปแบบต่างๆกันในการร่วมรักษาสะเก็ดเงินแล้วก็โรคผิวหนังอื่นๆซึ่งน่าสนใจมากๆดร.ตูริโอแนะนำบอกว่าในบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนที่อยู่ใต้ร่มผ้าเนี่ยให้ทาโพวิโดนไอโอดีนทิ้งไว้เลยทั้งวันทั้งคืนค่ะล้างออกเฉพาะตอนอาบน้ำแต่เนื่องจากมันมีสีเหลืองก็ให้ใช้ผ้ารองเตียงในกรณีที่แบบเราไม่อยากให้เตียงเราเลอะเนาะส่วนทิงเจอร์ไอโอดีนซึ่งมันแสบกว่าค่ะ คุณหมอตูริโต้บอกว่าบริเวณที่มันอยู่นอกร่มผ้าและเป็นเนื้อแข็งๆให้เอาทิงเจอร์ไอโอดีนราดเลยแล้วทาเลยแล้วประมาณ3วันเนี่ยผิวมันจะหลุดลอกและผิวที่ขึ้นใหม่ไม่มีสะเก็ดเงินค่ะเป็นผิวปกติ ตอนนั้นยุ้ยช่วยเพื่อนซึ่งเป็นทั้งตัวยุ้ยก็มีความสุขค่ะแล้วก็กลับมาเมืองไทยก็มาแนะนำต่อ ค่ะ
มหัศจรรย์กระดูกอ่อนปลาฉลามตอนสะเก็ดเงินค่ะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยที่ LINE @TopShopping ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ JKN 18 Top News เวลา 17:30 น.ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขมากๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ